สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง
ราคาทองวันนี้วันที่ ยี่สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำหรับราคาทองคำเปิดตลาดประจำวันที่ ยี่สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เปิดตลาดปรับลด แปดร้อยห้าสิบ บาท ในครั้งที่หนึ่ง โดยทองรูปพรรณขายออกบาทละ ห้าหมื่นสี่พันสี่ร้อย ตามข้อมูลจากเว็บไซต์ของสมาคมค้าทองคำ เมื่อเวลา เก้านาฬิกาเจ็ดนาที ราคาทองคำวันที่ ยี่สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทองคำแท่ง รับซื้อบาทละ ห้าหมื่นสามพันห้าร้อย บาท ขายออกบาทละ ห้าหมื่นสามพันหกร้อย บาท ราคาทองรูปพรรณ รับซื้อบาทละ ห้าหมื่นสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ บาท ห้าสิบหก สตางค์ ขายออกบาทละ ห้าหมื่นสี่พันสี่ร้อย บาท
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องกระแสข่าวดังกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ